สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
ลืมเอามาโซอีกเขาหน่ะเนาะเหลือปลาอีกแล้วเนี่ยปลากับแจ๊บอกเล่นเขาเบื้องที่หลังเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้เราจะทำชุดผัก
อืม จ้า
ชุดนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะชุดหนึ่งปลาชุดผักแจ่วหนังท้องไส้บักเล่นค่ะ เปิดคลิปด้วยการตัดผักก้อนเพราะว่าต้องน้ำไปหนึ่งก้อนเพราะว่าสุดท้ายเราเขาจะนำมาแพ็คแม่บักอือก้อนจากมึงดูผักงามงามมาเบิ้งพี่น้องเป็นเมาสวนมาอันนี้บักอือเนี่ยบักอือก้อนที่แรกเนี่ยค่ะ แล้วก็ซีเมนต์กะลำบักอือนี่ซอยแล้วค่อยล่างเนาะ
อืม
ให้แม่เป็นผู้ล่างใส่หม้อเด้อ
อืม
อืมผัก
อันนี้ปลาทั้งสี่ก้อนมันอ่อนๆสิบงาม อ๋ออันนี้กำลังพอดีค่ะอันนี้อามาหนึ่งจิ้มแจ่วเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักเหลืองเพิ่นก็สิเอาเหลืองๆอยู่แต่ว่าอันนี้ของเขาพอดี เอาซ้ำใดดีเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งหนึ่ง
เลือดปลาดันก็
สิบบาทนะสูตรหนึ่งนะพี่น้อง นี่แหละซ้ำนี่แหละเนี่ย เพราะว่าใส่ในหั่นเด้ หน่วยหนึ่งมันจะได้เท่าใดได้แปด
อืม
แปดเป็นสิบหกอะไรอยู่นะ
วางมืด
อืม เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะสูตรหนึ่งนะ
อืมเอาละอันนี้เอา
อืม อันนี้มันขั้นเฮาบ่หนาอะไรก็สุกเร็วอยู่ดอก
อืมนิดเดียวนี่ก็ได้เป็นอือหน่อยเนาะ
เนาะมันบ่ล่ะ มันอ่อนอีกนะ
อืออ่อน
เอาพอกรุบๆนี่ก็ได้
อืม
เนาะมันมาแซ่บๆ
พอ ละ
อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็สิหยังก่อเพิ่นก็สิว่าอั่นซื้อชุดผักสองชุดก็มีเด้ล่ะเนาะจะว่าบ่
อืม
ไปกินผักหลายขายแค่สิบบาท
ผู้ลางคนมันมักแตะผักกับเป็นมันมักแตะผัก
อืม ขายแค่สิบบาทซื้อแต่ผักกับเจียวหนังแล้วแล้วโลด
อืมกินแตะผักกับแก้วหนัง
อืม
แก้วหนัง
ล่างใส่หม้ออันนี้สุกก่อนเนาะก็มาแพ็กก่อน <coughs> เพราะว่าเขาจะให้เป็นถุงไป คันเอาบ่แพ็กน่ะ <coughs> ขั้นตอนแรกเขาก็ซอยนี่ข้าวบ่อื้อนี่ให้แม่เลี้ยงไปเลย อืมเลี้ยงห่างๆอันใดเป็นหนึ่งก้อนก็ได้ตักเนาะอันใดสุกก้อนเนาะก็มาแพ็กก้อนน่ะเนาะ
นี่
อืม
กะหล่ำกับบักอื้อนี่แหละสิได้หนึ่งก้อน
อืมพอดีเลยเนาะ
อ่อนสอนตลาดบ้านเพิ่นจังมา เขาไปซื้ออะไรมันเพิ่นเก็บอยู่ในสวนให้โลด ซื้อขายกันคืออยู่ตลาดเนี่ย พ่อกับแม่อยู่ในเอียงเพิ่นปลูกก็งามงามดินเพิ่นดี
ดินเพิ่นดี
อืม
มันปลูกมันงามหมด
ดีดินงาม อยู่ดีมีแฮงปีหน้าปีหือแต่ว่าคันไปเฮ็ดไกลๆแล้วก็ย้านคนรักอยู่เด้อว่าบ่รักกะถ้าแม่นว่าเพิ่นรักกันก็แม่นหมดหั้นนะอีหลีสวนแต่ละคนน่ะเต็มอยู่หมากไม้เบิ่งหอมแดงน่ะงามงามแม่
เพิ่นก็
หัวใหญ่กระดอกกระเดือก
เพิ่นก็สิ
อืม
บ่รักกันหรอกเพราะว่าเพิ่นปลูกสุคนเนี่ย
บ่รักอยู่หั่นน่ะ
เพิ่นปลูกสุคนเลยเพิ่นก็บ่เอาแล้ว
อืม เพิ่นบ่รัก
บ้าน บ้านเฮานี่มันบ่เฮ็ดเติบมันก็อัน
นี่นี่นี่น่ะมันก็ไปซื้อกันเนาะสิบบาท
นั่น
เพิ่นก็บ่ได้รักกันดิยกเว้นว่าหางอื่น <laughs> เพราะว่าปีนี้มีวีแววว่าบักอือเพิ่นเสียตั้งหลาย
อืมนั่นแหละ
อืม บักอือเพิ่นกำลังเก็บกู้นะกู้ไปส่งโรงงานแล้วน่ะบักอือเนี่ยงามแล้วเนี่ย เสียตั้งหลาย สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเราจะระมัดระวังคือเก่าเด้อยู่ไกลปลูกอยู่ไกลหลายก็ได้เนาะ
อ่าไปยังบุญครับ
อ่อนๆเนี่ยพี่น้องจิ้มเจียวเอาเลี้ยงบักอือก่อนเด้อค่ะ
เขียนั่นเอาบ่
บักเขือยาว
เขียยาวอยู่หั่นก็มี
บ้าเอานี่แหละ บักเขือยาวกลายเป็นบักเขือสั้น แม่นด้วยเนี่ยเนาะ
อืม
บักเขืออันสุกกัวก้อนบ่แม่
เขียก็ห้วย
เหือจะเอาอีกซึ้งหนึ่ง
เออถึงซะ
ซึ้งเนี่ยใส่กะล่ำซะเนี่ยเนาะ
อืม
มาบักเขือใส่ใบตองอันนั้น นะพี่น้องบักอืออยากให้หวานนะเคล็ดลับเพิ่นว่าอย่าเอาขวนออก
มะเขือ
บักเขียเขีย
บ่แม่น บักเขียนี่บักเขือนี่
บักเขียบักเขือ เบิ่ง
เพิ่งมาเพิ่นว่าบ่ให้เอาขวนออกพี่น้องจักบ่แม่นว่ามักง่ายเด้ เวลากินเพิ่นกับวางสิอีหลีสาเฮาอันอันนั้นเนี่ย
ก็ฮุบก็กัน
เออมันก็หอม
หวานก็กัน
มันสิบ่โผล่ออกจากตรงอันหยังก็ขวัญที่มันเฮาดิบน่ะเนาะ
อืม
เกลือบัดเนี่ยกะลำเนาะใส่นี่เปลี่ยนน้ำก่อน
เปลี่ยนน้ำ
มาพี่น้องขลำต่อครับ
กะลำบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจังไดธุรกิจนี่ มันสิไปหรือมันสิมา สิมาหรือสิไปพี่น้อง สิบบาทอันนี้ไปให้ปลาเด้นี่ ปลาก็ได้ขายอยู่เด้
เออปลากระป๋องพร้อมด้วย
ปลาก็ได้ขายอยู่ อืม กะลำมันก็มีหัวอันหยังก็เขาเอิ้นน่ะหัวมันห่อดีก็แนบกิ๊บเสียเห็นบ่ปุ่นน่ะน่ะ
อืม แน่นติ๊กเลย
อืม
หัวมันแน่นหัวได้นักกันแน่นดี
นี่มันน้อยมันก็สูงอ้วนขึ้น อืม กะลำเอาไปปลูกอันนะ
ตกเลย
อืมแต่กรอบดีเนี่ย
เสียงกรอบค่ะพี่น้อง อันนี้จะไปให้ปลา <laughs> คนก็แวงไปไว้ขาย
อืม
คนหนึ่งก็อยากเอาไปให้ปลา ต้องเอาใจนี่เป็นน้ำมันค่อยอยู่
อืม จำไปอยู่
โอ้กรอบดี
ปัจจัยมันออก
กินได้เด้เนี่ยซุ้มเฮาให้ปลานี่ก็ได้แต่ว่าเฮาก็ต้องแบ่งปลากินน้ำ เพราะว่าเฮาก็กินปลาอยู่
อ่า ยังต่ออีกเหรอ
บวบงามงาม
บัวป้อนดี
สมที่ว่าเขาเอาให้อันสาวหมวยน่ะแห้งงาม สมมติมาลวกกับนาเทียนน่ะหน่วยใหญ่ของแม่ป้าอันนี้ซื้อเพิ่นเมื่อวานเนี่ยนะค่ะอยุสวนเพิ่นนั่น
อืม บัวป้อนดีนี่เนาะโอ้ยสอน
อ๋อกระดอกเนาะ แม่คันแม่จะเห็นหน่วยอันนั้นน่ะใหญ่ก็บอกบวบมันเหงา
ล่าง อืม
ต้องเป็นพัน
ขั้นเพิ่นเนาะ
อืม โอ้มึงเนี่ย มึงว่าเขาแกงใส่อย่างก็แกงใส่เห็ดขมน่ะเนาะกับหน่อไม้น่ะ หวานจุ้ยจุ้ย ดูงามนี่ดินบ้านเพิ่น เอา บักบวบไว้ใส่ที่หลังบ่
ใช่ไหมบ่
ได้ไปโลดสุกๆ
บักเขือนะมันสิเต้นก็มู่
เชื่อแจ้งอยู่แล้วแต่ว่า
แม่บักเขือยบๆแล้วเอาบักบวบไปนั่นล่างไว้เนาะ
เออผักยังต่อมานี่
เอานี่เอาซ้ำแบบนี้มาเนี่ยบัก
กาซ้อมซะอีก
กาดซ้อมแม่ล่างมันสิได้เนี่ยนี่ ล่างทางเดียวกันนั่นสิเอาเพราะว่ามันสะอาดดีอยู่ เพิ่นไม่ได้เก็บอันหยังก็
มันเก็บเหนียงเลย
เพิ่นไม่ได้เก็บอัน ต้นมันค่ะเพิ่นเก็บแหนง เพิ่นเก็บแหนง อืม นุ่งงามบ่พี่น้อง สวยนี่เนาะเอ้าบนน่ะเบิ่งเด้อเนี่ย
เดี๋ยวเออกำลังเกิดดิ
กำลังเกิดสดสิได้บ่ง แม่ล่างละมัดไปแห้งดีก็แม่
มัดไว้
เอานี่ประกาศซ้อมก็
อย่างมามัดวะ
แม่เอาหมดละไป
อย่างมามัดไปหรือ
บออันนี้นะมัดไปง่ายๆเนี่ย
บ่
อีดี
มัดไปง่ายเลยบ่
อืม น้ำสุกแล้วเขาก็เนี่ยให้มันลอยอยู่ตั้งแต่เขาก็ล่างเบิ่งขี้เงี้ยเราก็ตอมเขาคือก้านี่คือเก้าสินะ
เออมันคนมา
ไป
ล่างเทละมัด
ยังต่อเถอะ
น้ำพริกแรกค่ะ ตำปลาร้าเนาะพี่น้องน้ำพริกตำปลาร้าปลาร้าต้อนเนี่ยค่ะคนน่ะจะแซ่บบ้าง เอาแม่ใส่เหมือนนี่รสเนาะเพราะว่ามันหลาย
แม่นปลาหลาย
เขาสิตำอยู่ในเครื่องพี่เราเทใส่หันเด้อค่ะบ่แม่นว่าเอาไปขายหมดดอกมื้อหน้าก็ค่อยสิตำไปขายอันนี้สิตำไปอันซอยบุญเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้อง
เออ น้อยหน่อย อืม
อืมนี่ละเขาตำแล้วเขาค้นเอาคือลาบเพราะว่ามันบ่มีโคกง่ายปานนั้น พริกสดกระเทียมสดคือตำไปเมื่อวานนี่แหละค่ะ อืมตำไปก่อนเนาะค่ะ
แกมันไปเถอะ
อืมแบ่งจึงครึ่งบักพริกฝากนะแม่ใส่รสเนาะ
อืม
แล้วเขาไปค้นเทื่อเดียว อืม
ใส่แล้วก็คน
อืม กระเทียมบัดนะค่ะพี่น้อง
เทียมหักผักชี หักผักชีด้วย ค่อยหอม
อืมนี่ลงก่อนเนาะ
เออหักชีใส่ก่อน
หอมป้อมพี่น้อง
หอมก่อน
สลัดเหนียวหนึ่งครับ
ตำลงไป
อืมกระเทียมเทลงเลยไป กระเทียมสดนะค่ะ ไปเฮาไปงานบุญนั่นเฮาไปซอยบุญเพิ่นเฮาไปปั้นเอาเนาะยกอุ่นเนาะ มื้อนี้สิโขกเอา
อ่าเดี๋ยวโขกจะเบิดครับ อ่า
อืม กระเทียมเลยครับเนี่ยจ้าเนาะ จะให้แม่ค้น อืม ก็มีพริกกระเทียม แล้วกระทาตะอันน้ำมะขามเปียกเนาะ แป้งนัวหน่อยนึงแซ่บๆอ่ะค้นสองอันนี้ละ อืม หอมเลยดิใส่ผักซีเข้าไปก็หอม
เอาน้ำขามเปียกใส่เลย
น้ำมะขามเปียกก็เป็นนัวซะหน่อยนึงเนี่ย
อืมใส่แป้งนัวไป
แซ่บ อืม น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปนะคะน้ำมะขามเปียกกับน้ำปลาร้ามาคือกันแฮะเนาะสี
สมุนไพร
<laughs> สีเดียวกัน
ปลาร้า
สมุนไพรลาบปลาตองหมดแล้ว
<laughs> คือลาบปลาตองปะยัง
เฮ็ดบุญเที่ยวนั่นนะว่าลาบปลาตองซั่นพี่น้องก็ได้
<laughs> คือลาบปลาตองปะยังยังว่าเออ
หอมเลยที่ละเนี่ยเนาะ
อืม
อ้าวคนไปครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วบักเล่นได้บัดเนี่ยค่ะพี่น้องแจ่วหนังพอง ขนซอยกันนะพี่น้องนะเอาแซ่บเฮาแล้วก็ได้คั้นน้ำมะขามเปียกซะอีกเพราะว่าน้ำมะขามเปียกจะซอยดับความเค็มของปลาร้าลงให้กลมกล่อมอีกเนาะ
เอาชิมดู
อืมเห็นปะอ้วตัวแล้วบัดนี้พี่น้องเอาแม่หอมใส่รถเฮา
ใส่แล้วเนาะ
ไว้ไปเพิ่นตักจ้ำ ผู้เพิ่นสิจ้ำเพิ่นผู้มักสมมันก็สิบีบบักนาวใส่อีก
อืม
ผู้มักเค็มเพื่อเผ็ดมันก็สิตำบักพริกใส่อีก มันมีสูตรหยังตายโตเด้พี่น้องให้แนวกิน ว่าคนเฮากินบ่คือกัน มักหวานมักเค็ม อืม
เป็นเป็นลาบปลาตอง
อืม อืม
เป็นลาบปลาตองแล้ว
นี่เอากระปุกมาเฮา
เอามาใส่เลย
ว่าสิใส่อันนี้ล่ะแต่ว่าสิเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวมันสิบ่นั่นพี่น้องสิพาไปเฮ็ดแจ่วบักอันแจ่วหนังพองได้บัดนี้นะ
ไปครับ เห็นอย่างไรต่อมานี่
น้ำพริกได้นึงละบัดนี้ค่ะเหลือน้ำพริกแจ่วหนังของแจ่วหนังหัวค่ะถ้าเสริมสิแพ็กปลาทาไปน้ำเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งสูตรสูตรแซ่บ
จ้า
ที่พริกที่หอมเราบอกพี่น้องก็ในเด้อแม่
จ้าใส่พริกก่อนจ้ะ
ใส่พริกลงไปอีกครับ
พริกป่น
โอ้อันนี้เกี่ยวบ่นี่แม่ต้มคักๆ
พริกป่น แม่นต้มให้
อ๋อ
อ๋อให้มันนั่นนั่นก่อน
โอ้ใส่พริกลงไป
ผักสุดละสิบบาทจะเตรียมไปน้ำรสค่ะ
อันนี้กระเทียมกับหอมนะจ้า
เทียมกับหอมลงไปครับ
หมกละ
ตำครับบัดนี้
กินก่อนจ้าตำก่อน อืม
อืมแซ่บเนื้อกินหอม หอมห่วยห่วยทางนี้ก็หอมผัก ผักกับห่วยห่วยหนึ่งปลาอีกได้เลยนะค่ะปะเนี่ยปลาสุดท้ายหมูปลานี่สีฮ้อน
อืมฝาสุดท้าย
ก็เป็นตะกินเนาะ แต่งสูตรผักไว้ผักก็เป็นตะกินนี่สิบบาทสั่นมึงดูตะกะล่ำกับสิบบาท
ไปครับ
เอาไหวเขียน
เรียบร้อยแล้วแรงครับ
หนังใส่กันแล้วจ้านวดหนังกันมา หนังกะกี้แล้วก็ซอยลดแล้วจ้าบ่ได้แช่น้ำแช่หยัง
ตามเข้าไปครับ
ตำให้นวดให้เพิ่นอ่อนมากัน
อืม
แก้วหนังพองแล้วจ้า
ลงไปครับ พอดีแม่
พอดีอยู่ดอกเนาะ
พอดีพอดี
โอ้คนใหญ่อยู่เด้ นั่นน่ะโอ้พอดีอีหลี
โอ้พอดีพอดีจบเจือ
<laughs> โอ
ขนไปขน้
โอ้เคียงอยู่ลุมมันคนกันเด้อ เคียงพวกหนังพวกหยังก็ต้องไป เคียง
อืม
หาหมอนำมาใส่กะ ได้อยู่
ขนไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าเพิ่นตำมันอยู่ในโคกแล้วก็เลยค้นโคกรถ เลยนวด
ได้ครับปรุงครับนี่
ปรุงกันเด้อจ้า ใส่หมดแล้วน้ำปลาใส่หมดแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยกัน
เติมน้ำตาลลงไปครับ
น้ำตาลกันน้ำตาลกันนะจ้า
น้ำตาลตัดหน่อยนึงครับ
อืม
ลดลงไปอีกหน่อยนึงครับ
อืมกันนะจ้า
ครับหมูผักลงไปมานี่
จ้า ให้ผักกันนะจ้า
เสพอีหลีดอก คอยซื้อแต่น้ำพริกกับอันนี้ข่อยก็อิ่มละ
อืม นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วจ้า
น้ำพริกยังก็แก้วหนังนะครับ
แก้วเล่นแก้ว
<laughs> แก้ว
แก้ว
หนังแล้ว
ของเล่น
หนังกับอันนี้พอดีเข้ากันนะสามสิบบาท
จ้า
อ่า
เนาะ
จ้า
กับชุดผัก
นี่พี่น้อง้
โอ สุกแล้วจ้า
เรื่องสำคัญเนาะครับปลา
จ้าโอ้ไม่ต้องปลาตัวใหญ่
หนึ่งปลาหนึ่งผักแก้วบักเล่นแก้วปลาแดกเนาะครับเรียบร้อยครับพี่น้องอืม
จ้าโอ้แต่แซ่บนี่
ทางนี้ก็มัดมัดครับ
มาค่ะนี่เป็นเจลบักเล่นเด้อค่ะถุงละสิบบาทเจลหนังพองบางสิดีกว่า
แม่นเจ้าหนัง
อันนี้เจลหนังพองเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะสิบบาท
นี่
หนังพร้อมเด้อจ้า
สกินกระรอกกระเดือพี่น้องมีหนังพร้อมด้วยค่ะอยู่ในนี่มีสิบบาทแล้วก็มีแจ่วปลาร้า สุดผักสิบบาทเรียบร้อยแล้วค่ะสุดผักกับสิบบาทผักเขากับมีฟักทอง
นี่ครับ
บวบหอมผักกาดซ้อมกะหล่ำมะเขือนะคะนี่ละผักสุดผัก
อืมไปดู
อันนี้อีกแล้วก็ปลาแดก ปลาแดกนี่ก็ จะขายถุงละยี่สิบบาทเอาถุงไปน้ำกับยางในเธอเนี่ยเด้ปลาแดกต่ำเนาะหลังจากเขาเอาไปกับปุกนึงแล้วเขากัดนี่แหละเอาไปขายน้ำเจ็บพี่น้องมึงอืม
อื
หอมป้อมค่ะพี่น้องเสียดาย อืมเบิ่งปลาแดกนี่ถุงละสาวค่ะปลาแดกสูงเครื่องเอิ้นว่าปลาแดกสูงเครื่องปลาแดกต่ำว่ามันปลาแดกบองเนาะพี่น้องเนาะเป็นปลาร้าทรงเครื่อง
นี่บ่
เดี๋ยวเขา
อืม
ย่างซะเนาะ
นี่เขา
เด้มัดไว้ยุบฮ้อนนี่แหละ นี่
เรียบร้อยครับเมนู
เรียบร้อยเนาะก็จะไปขายโอ้เตรียมของหมดมือแล้วพี่น้องปลานี่จะไปแบบมันฮ้อนปลาตัวละสามสิบชุดผักเจลพวกเจลสิบชุดผักสิบปลาล่านี่ยี่สิบเนาะค่ะไปจองนี่แหละแม่จองกันมั้งอันน่ะ เอามาไว้หนีรถเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องสิพาไปขายของในมือนี้เนาะค่ะเขาจะเลาะไปเรื่อยๆนะหมู่บ้านนี่แหละจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเช้าเชิมแล้วก็แม่น้ำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เชิญมักพี่น้องนะคะ